งานเริ่มแล้วจ้างานสารทไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรประจำปี 2568 ร้านไหนเด็ดร้านไหนปังมัดรวมมาให้แล้วจ้า เจอกัน 10 วันยาวๆเลยค่ะ งานเริ่มตั้งแต่ 15 ถึง 25 กันยายนนี้ เรามาวันแรกคือคนเยอะมาก มีแต่ร้านใหม่ๆ ร้านทันกระแสสุดๆ มาเริ่มร้านแรกกันเลยจ้าห่อหมกเจ้าประจำของเรานั่นเอง มีไส้ให้เลือกเยอะมากเลยทุกคน เราชอบไข่แมงดาทะเลมาก วันนี้เราจัดมาเลยจ้าไข่แมงดาทะเลกับรวมมิตรย่างกันสดๆร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนหอมมาก อย่าลืมราดพริกน้ำปลาสูตรเด็ดของทางร้านนะจ๊ะ และร้านนี้นะคะ ทุกคนซื้อ 3 แถม 1 ไปเลย อย่าลืมสั่งไข่ต้มเด้อแนะนำอันนี้ก็จะเป็นหมึกนะคะ อันนี้ก็กุ้ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาอินทรีไข่แมงดาทะเล ส่วนอันนี้รวมมิตรและก็ปูม้าและดูความอร่อยจัดกลับบ้านแบบจุกๆไปเลยจ้า ถัดมาหนึ่งล็อกนะคะ มาเจอขนมต้มแม่มาลา แกพูดตรงๆ ฉันไม่ชอบกินขนมต้มเลยเว้ย แต่มาร้านนี้คือต้องแวะ ที่ต้องแวะก็คือทางร้านเขาปั้นสดแล้วเป็นมะพร้าวอ่อน แล้วไส้เขาให้แบบจุกๆเลยทุกคนไม่งกเลย ต้มสดใหม่ๆเลยค่ะ แล้วดูมะพร้าวอ่อนคืออ่อนจริงนะ ตัวมะพร้าวอ่อนก็คือหอม ส่วนตัวขนมต้มนะ คือมันหนึบมันอร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยนะคะ ทุกคนสองกล่องกินบนรถหมดเลยร้านนี้ทันกระแสสุดๆจ้าก็ขนมเปี๊ยะฟินๆนั่นเองเราสั่งกินออนไลน์บ่อยมากรอบนี้ได้มากินหน้าร้านเขาเลยจ้า วันนี้จัดมา2รสเลยจ้าช็อกดูไบกับฝอยทองนูเทลล่าช็อกดูไบไม่ต้องพูดถึงค่ะทุกคนได้ลองแล้วค่ะ ก็คืออร่อยมากแป้งนุ่มจ้า เส้นคูนาฟ่าก็คือยังกรอบอยู่เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นไส้ฝอยทองนูเทลล่านะคะ เราสั่งไซส์ใหญ่มาจะกินหมดไหมเนี่ยใหญ่มาก โอ้ยไส้จะทะลักออกมาแล้วจ้าคืออร่อยจริง ถ้าใครอยากฟินก็มาแวะร้านนี้เลย ร้านติดกันเลยค่ะทุกคนได้กินแล้วตามกระแสสุดๆแมงกะพรุนหัวกระสุน มีทั้งลวกแบบสดๆกับดองซีอิ๊วเกาหลีด้วยนะ ใครชอบตัวไหนก็หยิบเลือกได้เลยนะ ส่วนเราเลือกเป็นตัวนี้ตัวใหญ่มากราดน้ำจิ้มสดๆแบบนี้โอ้ยน้ำลายสอมาก เพิ่งกินครั้งแรกไม่เห็นเค็มอย่างที่เขาว่าเลยค่ะทุกคน รสชาติเหมือนแมงกะพรุนปกติเลยค่ะทุกคน แต่แค่มีความกรึบกว่าอร่อยกว่า ด้วยความที่ texture มันกรุบมันกรอบอะทุกคน มันทำให้เคี้ยวเพลินแล้วอร่อยมากขึ้น เรามาลองกินดองซีอิ๊วเกาหลีกันค่ะทุกคน คือได้หลายตัวอยู่นะเนี่ยว่าไปอะยิ่งราดน้ำจิ้มนะคะ ยิ่งแซ่บ เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยลองก็มาลองได้เลยจ้า ร้านนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ไปที่ไหนก็ต้องซื้อคนมุงเยอะมาก ร้านนี้เลยจ้า ร้านเจ้าแม่ยำหอยนางรม หอยไทยแท้ไม่เมือกไม่คาวไม่สดยินดีคืนเงิน มีทั้งแบบยำพร้อมทานหรือแยกน้ำยำกลับบ้านก็ได้นะ ไอเรามันก็อดใจไม่ไหวก็สั่งยำพร้อมทานมาเลยจ้า พร้อมโซะหน้าร้าน หอมเจียวจุกๆแบบนี้นี่ I love เลย เราชอบน้ำยำร้านนี้มากอร่อยแถมหอยก็ตัวใหญ่ไม่คาวของจริง ยังไม่หมดความอร่อยเพียงแค่นี้ค่ะ ร้านนี้ยังมีกุ้งแช่น้ำปลาอีกด้วย ร้านนี้กุ้งสดมากว่าไม่ได้เด้อ นอกจากกุ้งก็ยังมีแซลมอนด้วยค่ะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆและจัดมาอย่างละหนึ่งเลยจ้า ใครอยากมาเติมความแซ่บหรือหากับแกล้มเด็ดๆก็มาร้านนี้ได้เลย ยังไม่หมดจ้าไปต่อกระเพาะเรายังว่าง มาต่อที่ร้านนี้เลยจ้าลากาหมี่คุกไก่ฉีก มาเริ่มกันที่รสชาติ original กันค่ะ หน้าตาคือน่า eat สุดๆเลยค่ะทุกคน ก่อนกินแล้วก็โกเลโกเลคุกๆกันก่อนนะจ๊ะ ราคา original ราคา 60 บาทนะคะ ราคาน่ารักมาก เราชอบกล่องแบบนี้มากเลยทุกคน มันพกพาได้สะดวกแล้วกินง่ายมาก ต่อมาเป็นรสชาติซอสหม่าล่านะคะ เพิ่มความ